โอ้โหตำงาม
ก็บ่เอาแล้วเจ๊
เอาเถอะเดี๋ยวเขาสิว่าบ่เปิด อืมเบิ่งโลด
ก็ยังสิเขย่าหกมาเนี่ยเนาะนะเจ๊เนาะหกบ่เจ๊
มีหกมีหก
หกสามเมตรติเจ๊
บ้านไปแทงเขาก็ได้อยู่หั่นคือกูเปิด
อืมอืม
เดี๋ยวเปิดละ
ไปรีเล่นซะอีกล่ะ
เดี๋ยวเปิดละพันเดี๋ยวเปิดละสองพันนี่ก็แจ้งไง
ฮะเจ๊เจ้าไปรีเล่นซะ
สิกมือนะสิกมือนะถ้ามันตั้งนั่งเด่นดีๆนี่แบบว่าบ่อยากมันเสีย
เสียงคือเป็นอันมีเอียวเนี่ย
เดี๋ยวหา
หกหาสองหกหาสามเอาไปทางไหนล่ะ
ตำเอียว
ไปหา
หกเอียวหกสอง
จะไหว
สองเอียว
หาไป
เปิดจะลงจะไปเอา
เจ้ายาวไปเตี้ยมันยาวเข้ามานี่
เอานี่ก็ได้
ลงเลย
ตำสองให้แน่น
อันนี้เอามาผิดตู้
ตำสองนี่อันนี้ อันนี้สองเอียว
เดี๋ยวยาวเข้ามานี่ให้มันยาวเข้ามามันยาวเข้าถึง
เต็งห้า
สามแล้ว
เต็งห้าเต็งหก
สามใบห้าใบ
เอาไปเลย
ถอยถอยถอย
เอาเนี่ย
สามใบห้าใบ
นี่ตัว
สิบสามใบสี่ห้าหก
ฮัลโหลครับผมเฮ้ยเออเดี๋ยวอันอันนี้แล้วกันจังสิไป เต็งเต็งต่ำเออเออเออจ้าจ้าจ้า
อ่ะเบิ่งนะห้าสี่เอี่ยวโอ้ต่ำสี่ห้าหกถึกได้เจ๊
อืม แน่นบ่
อืม
อันนี้เสียติงต่ำของไผเนี่ย
จ้าจ้า
บ่
เจะติงเท่าไหร่
สองหมื่น
สองหมื่นของข่อยติงหมื่นหนึ่งอ่ะเดี๋ยวซ่อมให้อีกสามหมื่น
เออเออเออ เคเคครับโอเคเฮ็ดเฮ็ดอยู่
โมเมนโมเมนของเพิ่น
อืม
ของเพิ่น
อันนี้ซ้อมอยู่บ่
อันนี้เท่าไหร่เนี่ยเท่าไหร่ละ
สิบสามใบ
หมื่นสาม
เอาเรามาใส่ตามจะไปใส่หยัง
กักกักหกสี่
ค่อยไปกักสี่หกสี่
เอาเอาออกไปหนึ่ง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบ
มันถอยเออ
มันหาใบโอ้
สองสิบสามสิบสี่สิบ
เออ
โอ้
ห้าสิบหก
เออเออ
ใบหนึ่ง
เจ็ดสิบเออเอาสินี่เอานี่เอานี่เลยนี่ค่อยได้สามหมื่นเลยนี่
อืมอืม
ได้สามหมื่น
สองหมื่นหาสามใบขึ้น
โอเค
นี่อย่างมันมีหกใบ
ของมันใบหนึ่ง
เออนั่นแหละก็สามหมื่นรวมเบิดก็เอาไปเลย ที่ที่ติ่งตับนะพอจ่ายไปละไอ้ทุนมา
เออคือแต่อันนี้ อันนี้ให้ค่อยเลยให้ให้ให้ค่อยได้บ่
เอา
เนี่ยเดี๋ยวเจ้าจ่ายทางคุณเลยก็ได้
เออโอเค
เจ้าได้เจ้าไทยแล้ว
หืมเพิ่นเอาไปเลย
เดี๋ยวข่อยเอาให้เจ้า เจ้าจังเอาให้เพิ่น เพิ่นถึกเต็งหาว่าแม่นบ่
เออเออ เออถึงเต็งห้า
นั่นน่ะสามหมื่นเงินข่อย
สามหมื่น เต็งหาเท่าไหร่เต็งหาสองหมื่นบ่
อืม
อ๋อเขาต้องซ่อม
เดี๋ยวข่อยจ่ายต่ำเอียวสิบใบหนึ่งสอง
เอาสิบไป
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เอาเอาเต็งหาไปได้
หนึ่งสองสาม
อ่ะเต็งหาไปได้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
หมื่นเดียว
เจ็ดแปดเก้าสิบสามหมื่น
เอา เอาไปหมื่นเดียวเต็งหาแล้วจะเอาไปสามหมื่นนะเอาเต็งหาสองหมื่นนะนั่นแหละครบแล้ว
อืม
มาอยู่เสียมันเป็นแต่ไม่เดียวอะอ่าต่ำสามให้หน่อยเจ๊เจ๊ต่ำสามให้หน่อย มันมันไปต่ำสองสามสอง
สี่สาม
อันนี้สามสองอันนี้ต่ำสอง
ห้าสี่ต้องมีสี่ละตัวหนึ่ง
หก กับสี่หกกับสี่กักหาสามปึกหนึ่งกักสามต่ำปึกหนึ่งเนี่ยสามสามปึกนี่พาปากนี่สามปึกนี่พาปาก
จะเป็นกลางมันหอมปากหอมนี่
อ่ะเปิด
พาปาก เห็นสามเอี่ยวเต็มเต็มกักสามต่ำกักหาสามพาปากก็เจเนี่ย
ปากปาก
ถือมัดละ
เนาะไก่มาเพิ่นได้เบิดซ้ำมันข่อยสี่บ่มี เอากักห้าสามนี่ไป
กักหาสามขึ้นบ้าน
อันนี้กักสามตามเดี๋ยวข่อยซ่อมให้อีกสองหมื่น
โอเค
ไป
โอเค
โอ้ยแล้วเขาเหนือเบิด
เจ็ดแปดเก้า
โอ้เจ๊เขย่าดีเถอะวะ
หนึ่งสองสามสี่ห้า
โอ้ย ทำงามมัน
แปดเก้า
แต่ว่าข่อยลงบ่ถือว่ะ
หนึ่งสองสามสี่
ข้อยข้อยคือบ่ใส่เหี่ยว
เก้า
เขย่าดีออกแต่ต่ำเนาะ
ของเจ้าเบิดบ่
แม่นของใครวะ
ขวัญใจแม่บ้านเนี่ยออกต่ำเบิดไปหลายหมื่นเลยเด้อข่อย
ข้อยเขย่าดีทุกวัน
เขย่า
กี่ใบ
สาม
อันนี้สองสามบ่
เจ็ดแปดเก้าสิบสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
อ่ะสองหมื่นซ่อม
โอเค
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าที่ลายก็เก้าหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเอ้าสามหมื่นเก้า
สามหมื่นเก้าโอเค เอาสั้นหมดที่นี่
อืม
ออกงามเลย
ออกน้ำกัน
สามเอี่ยวอยู่
บ่ต้องไปหาคนอื่นมาใส่เนาะ
สามเอี่ยวเออว่าใส่เอี่ยวสามเอี่ยวอยู่
อันนี้ก็จบ
ว่ามาหาสามเอียวนั่นแหละคือตัวสามเอียวห้าห้าต่ำห้าเอียวหาต่ำหาเอียวหาสองหาสองเอียวกัน
เอาหกลงมาเอา
ห้าสองเอียวสองเอียว
นั่งกลางแล้วเนาะ
สามสี่
สิบ่หาสี่เอี่ยวตัวเก่าอีกบ่
สองเอียวต่ำ
ห้าสี่เอี่ยว
ต่ำเอียวโอ้อันนี้ต่ำสอง
ตำสองเอาสองใบเด้อตำสอง
สองใบ เต็งหก
ใส่ตำสี่
เต็งหกกับเต็งสี่เต็งหกกับเต็งสี่กักหาสองกับกักหาต่ำ
มาดูหาสองหาต่ำอ่ะ
อ่ะ
ไหลลงเด้อ
อันนี้อันนี้หกสูงวะเนี่ย
อืม
หกสูงใบเดียวเอาใส่หาสองเดียวของ
สองเอี่ยวแม่นบ่
อืมหาใบ
ห้าใบ ไป
เอาเปิด
หาสี่เอี่ยวคันหาสี่เอี่ยวนี่โอ้
มีแต่หกกับหา
เรียบร้อยเด้อรถไฟสายเอเชียเด้
หาสองเอียว
หาเอี่ยว
คือหาตำหาเอียวตำเอียว
เออสี่บ่มา
กักหาสองขึ้นบ้านกัก
เอี่ยวนี่เป็นดูขยันเนอะ
กักหาตำได้
เอี่ยวคือถูกหลอกเลย
อืม
อืมคันเขย่าดีเนาะ
โอ้เด่นหาสองเอียวเลย
ก็บ่ขึ้นมาอีกอ่ะให้มันสามเอี่ยวเลย
อืม
เนี่ยไป
เออถึงว่าโหลดไปยังสามตัวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวง่ายหนาให้เว
อันนี้เอา
นี่จะเอาไป
เออเอาทุนเออเอาทุนไม้ไผ่อ่ะ
เอาไปเลยกักหาสองไป กักหาสอง
อืมกักหาสอง
อันนี้อันนี้ข่อยได้เด้อ
เออ
ไอ้ตัวนี้เจ้าจังเอา
แม่นของข่อยหมดแต่ที่นับ
เดี๋ยวไว้ก่อน
แม่น
ว่าจั่งใดตำเอี่ยวข่อยก็มีอยู่ห้าใบ
เออแต่พี่เอาเจียหาไปของข่อยของข่อยจะไปว่าหาไปเนี่ย
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
ไม่ว่าแต่สิมาหาสี่เอี่ยว
สาม
เอาของข่อยออกมาห้าใบ
สองหมื่นเป็นสามหมื่น
สามหมื่นครับพี่เดี๋ยวเอาไปไกลเถอะ
ให้เพิ่นนับรวมดูก่อน
อะไร เออสามหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่น
อืม
หกหมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่น
แปดหมื่นโอเค
แปดหมื่นทั้งหมดแปดหมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด
เอาไปหมดเลย
โอ้
โอ้
ตำสามตาซ้อนว่ะ
เสียได้เสียดีนะเสียถูกเปิดเลย
อืม
เสียถูกเปิดเลย
ขนาดมีเอี่ยวยังเสียอยู่
อืมเป็นหาก็เดียว
สองสามสี่ห้าหก ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ
แต่มันเอิ้นข่อยมาเอาเอาเงินข้างนอก
สามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบหนึ่งสองสาม
โปรโมชั่นเพิ่นอยู่เพิ่น
สี่
เออ
เขย่า
ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสี่
ตามอยู่ช่วง
สี่หมื่น
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
โอ้ ได้เงินเจ๊แล้วบัดทีนี้
มือท่านแข็งเลย
สิบ
นอนหลับบ่นอนมื้อแลงนี่
หนึ่งสองสี่ห้าหกเจ็ด
มือยัง มือยังอ่อนอยู่
เก้าสิบ
มันเขาจะเอิ้นมาเล่นไฮโลไว้
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบไป
ห้ามโทรปลุกกันตีสองเด้อ
เจ้
ซ้ำ
คันเงินเพิ่นออกเพิ่นปวดโลดเด้
ซ้ำขอโทษบอกเขามาตัดหยามสามตีหา
อ่า
แน่เฮ็ด
ตีหาโทรไปหาเขาให้มาตัดหญ้าเขาตื่นแล้วเขาตื่นเสาเขาตื่นไว้เขาทำงานตัดหญ้า
เอาไว้ได้ไหม
อืม
อีกแล้วมีแต่เอียวกับเอียว
อืม
เหี่ยวดูเหี่ยวดันเนาะติงเหี่ยวได้บาดเนี่ย
เนาะ
อืมจากมันออกเบิ่งล่ะ
อืมตำเอียว
ติงต่ำ
บ่ออกแท้ตอนใส่เลย
อืมสี่สามเอียวไป
ถ้าบ่ใส่เด้อออกดูเดี๋ยวสองหลอกสองหลอก
ไว้เต็งเอียวอะเหยียกเด้อโตตำเอียวให้เด้อโตไปเด้อเต็งเอียวไปสิผ่าปากเลยเจ๊นั่นล่ะ
ข้าปากบ่
เออผ่าปากเลยเออผ่าปากไปเลย
อ่ะเปิด
นะโอ้ยต่ำไหมอยากเอามาใส่หาสองด้วยละหกสามก้อน
เรียบร้อยโอ้
พอแล้วเห็นบ่ล่ะ
มันมาจากไหนวะ
อย่าเพิ่งดีใจ
เกลี้ยงตับ
อ่า
จากนี้ไปมีแต่คนสนาว
ตายแล
เออ้เถอะ
วเจ๊กดหกมาตาเนี่ย
ข้อยคิดแล้วเห็นบ่ล่ะ
เอ้า บ่แม่นอันรีโมทบ่นี่คือมันสิขึ้นมาคักแท้ฮะ
ข้อยคิดแล้วว่าพี่เลย
บาด
ข้อยสิให้มันออกเหี่ยวมันบ่ออกเห็นบ่เอาหก
ดำมือตื้อเลย
มันเป็นเป็นไปได้จั่งใดวะ
ตายตายตายเป็นทรงนี่
เสียงคือจั่งบ่เป็นตามีหกสามก้อน
หนังแกแหละโดด
ต่อไปเธอจะไม่ถูกแล้ว
นี่
เพราะว่าอีสานจะ
ตานี่ติงสามโดดตานี่
เออที่นี่เอ้าขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
เจเอาขึ้นเปิดเดี๋ยวป๊อกเลยวะ
อืมเปิดเดียวจบเลยอืมติงเหี่ยวอีกนี่
หกห้าเอี่ยว
ติงสามไหลลงไปติงเหี่ยว
อืมหาเอี่ยว
อ่าเอียวเป็นวะ
หาเอี่ยวหกเอี่ยวเป็นหกหาเอี่ยวตัวนี้
จะยับออกเนี่ยจากอันนี้ FC เซนหัวเข่าจากหัวเข่าบ่งาม
บ่ โอ้ หัวเข้าบ่งามเนาะ
อืม
เอาฟังเด้อเจหนึ่งสองสามสี่อยู่คือเก่าเด้อ
อืม
นอกนั้นเอาไปเลย เนี่ยหาเอียวหกหาหาสูงหกสูง
นี่มาหานี่ ห้าหก
นี่จุ่มนี่กับหาเอียว
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเอาแต่เดี๋ยวนี้หนึ่งสองสามสี่
อืมอืม
พาปาก
อืม
มันสิออกหกสามเอียวหกเอียวบ่เอาเด้อหกสามบ่เอาเด้อ
อืม ดู
อ่าโอเคเปิด
พาปาก
เบื่อ
หาสามกันก่อนค่อยมักสามเด้อ
ต้องหานะ
พาปากเด้อ
มีโอกาสเป็นไปได้
อันนี้ก็เอาเด้อนี่สองเอียวหาใบเด้ออยู่ต่ำสาม
ยันแต่สี่สี่หาเท่านั้นน่ะ
อ่าหกเต็มเครื่องเลยว่ะนี่หาก็หก็
เต็มเต ม
โอ้ยถือกระถือตัวเอาที่เอานะ
หาสูงหาใบ
หาไป
หาใบ
อย่างละห้าใบ
หาไป
อย่างละห้าใบ
โอ้เด่นหกหาเอียวว่ะ
โอเค
กินเหยียบ
อ่า
โอ้
ว่าที่แยกเอียวอ่ะนะ
เอาตัวถืออีหลีว่ะ
บ่กล้าแยก
หาหาเป็น
พยานเตะเต็งเอียวเหรอ
หากับหาเป็นสิบรวมกันได้เนาะ
สามหมื่น
สามหมื่นหนึ่งสองสามสี่เอาจั่งสี่รวมเบิดหกหมื่นเออหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หกหมื่น
วันนี้หาก็หกแล้วบัด
เก้ายี่สิบสองหมื่นหนึ่งสอง
อืม
หนึ่งวันนี้เอียวอันเดี๋ยววันนี้หาหก
สามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า
ไปตัดบ้านนี่ไปตัดหญ้า
สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบสี่หมื่น
สี่หมื่น
อืม
ไปตัดนะ
หนึ่งสองสาม
มันบ่ได้นะมันบ่ได้นั่นดอกมีแก๊สแก๊สไปตามหัวซื่อ
สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ เอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหก
หญ้ามันขึ้นน้ำหัว
เจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบอ่ะ
เครือมันน่ะ
โอเคครบ
หกหมื่น
อืม
มันก็ไกลมือโพงเบิ่ง
ยังไงสี่ยังว่าแบบ
สองสามสี่
นะ
สี่แล้วอะ
เอาใส่ถุงก็เอาใส่ตี
มา
เดี๋ยว
ใส่บ่ได้ดอก
อย่าเฝ้าใส่หลายตานี่แหละจะเอาขึ้น
อืมมันไปเที่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็กลับอ่ะสัตว์เอ้า
มาเอี่ยว
บอ
บอกถึงว่าสิเอี่ยว
ต่ำเอียว
คือออกรู้ออกลันออกบอกออกยาเถื่อใส่อะไรก็บอกบอกถึงว่าใส่เพิ่นมันก็คือ
เต็งหก
หนึ่งสองสาม
เต็งหก
โอ้ตานี่เดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำ
เต็งหกเอาไปกัก
อ่า
หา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 เอียวให้นะ เออนะ
อืม
อันนี้ตัวห้าต่ำ
หาเยอะหน่อยเนาะ
เออ
หกสี่เลย
นี่ ตัวหาเอียวอ่า
หาเยอะมาอีกหาไปหาสี่หกสี่แล้วก็สี่อะไรวะเสียงปองลอง
สี่สอง
สี่สามนี่แหละ
อืมที่สามมีแน่เดี๋ยวนะสองอะไร
หาเอียวหาต่ำต่ำสี่
อืมสี่มีอยู่ดอกสี่
เมาเมาเมา
หาเอาหาต่ำนี่ใส่สี่สอง
อันนี้กักกักหกสี่เนาะ
ทุกอย่าง
อืม
นี่บ่บ่เอาบ่เอาแต่เต็งหาของข่อยนี่
อืม
อันนี้จุ่มนี่ แม่นหมดนี่นี่
อืม
เอ่อ กากหาตำ
อืม
พาปาก
อืม
หนึ่งสองสาม
อืม
กากหาตำไม่เอาแต่เต็งห้า
อืม
ชม
ตายแน่ๆจ้ะ
กากหา
นี่เด้
สองหกสี่เต็มเครื่องไปละหกสี่สองบาทเนี่ย
สี่สอง
ข้อยว่าแล้วเห็นบ่ล่ะ
ไปว่าแล้วมันต้องมีสี่ล่ะ
เขาบอกไปแล้วไพ่เอามาใส่นี่
คอย
เบาเดียวซื่อๆก็เอามา
อ้าวคอยก็มักสี่เนาะคอยก็ไล่หาแล้ว
นี่เด้อ
อืม
นี่ของ
หาไป
สี่ห้าหกถึกสี่ห้าหก
เจ้าเนาะ
บ่
ถึก
ฮะ
เออนี่เจ้าเสียเด้อหาใบเด้อ
ค่อย
เสียหาไป
เต็งหา
อืม
คอยกิน
อันนั้นก็จ่ายด้วยนั่นสี่สองอันนี้
นี่หกสี่นี่
หกสี่
นี่ อันนี้หาใบเด้อ
อืม
เต็งหกนำเด้อ
นี่สิบบาทสาใบ
สามสี่ห้า
อันนี้ก็สาใบ
สี่ห้าหกเอาสี่ห้าหกใคร
สี่สอง
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าหก
ห้าไปเจ๊
หกเจ็ดแปดเก้าสิบ
เจ็ดแปดเก้าสิบ
สอง
สิบเอ็ด
หนึ่งสองสามสี่ห้า
หมื่นอีกห้าพัน
ห้าสิบหกเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งหกรับเต็งหกไปอีกสองหมื่นสี่ห้าหก
ครบ
ถึงทีเธอจะจ่ายแล้ว
เจ็ดแปดเก้าสิบสองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ายี่สิบเอาเต็งหกครบอืม
กับหกสี่ข่อย
แล้วก็กักหกสี่
สองหมื่นได้แปดหมื่นสี่หมื่นรวมหมดสี่หมื่นสี่หมื่นมีมีสอง
สองก้อนบ่ สี่ห้าหกเจ็ดแปด
ข่อยเอากักหาเอี้ยวไป
สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
ได้หกสี่แล้วก็ทุนข่อยก่อน สองหมื่น
สองสามสี่ห้าหกเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ
สี่หมื่น
ตัวได้อีก
มาอีกอีกสี่หมื่น
สี่หมื่นห้าหกเจ็ดแปดเก้ายี่สิบอ๋อ
อีกสองหมื่น
สองสองอ๋อ
หกสี่จ่ายเขาจะเหรอ
หกสี่หกสี่
หกสี่ห้าใบ
ห้าใบวะ
ห้าใบ หมอคอยถามเราเดี๋ยวก่อนเฮ็ดแล้วอะ
อืมกองน้ำมันนะก่อน
เก้าสามสิบอะสามหมื่นเอาไป
เอา
โอ้โห คือมาเต็มเลยวะ
สองสามสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเอ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบเต็งหกเอง
เสียงตั้งมาหนึ่งเต็งสี่
สี่ใส่เต็งหก
เออเออ เต็งเต็งหกเนาะเฮาเต็งสี่ตอนแรก ตัวแรกมาเต็งหกได้เสียอืมแปดเก้ากักหาสี่ไปเลยกักหาสี่เต็งสี่กัน
เต็งห้า
เต็งหาเราเอาเปิด โอ้สี่คืออะไรก่อนเดี๋ยวโอ้โหเต็งหก
เต็งหก
เรียบร้อย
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 เต็มคาราเบลเลยครับผมมาอ่าอ่าอ่า
สี่หมื่น สี่หมื่นแปดหมื่นพอดี
ใคร ใครสายใครเจีย
ค่อยได้เสีย
นี่เอาเสีย
โอ้โห
แปดหมื่นอ่ะ มาเลย
ตายซีบ่มีตัวนี้
บอกแล้วว่าเสียมันลูกกระยานหกกับลูกกระยานหนึ่ง
ตายท่านที่คักที่ไหนเธอสองหมื่นสี่หมื่นโอ้เสียขึ้นเลยเว้ยฮอตฮอตตั้งแต่ตอนแรกเนาะอ่า
เอาเงิน
ฮอตตั้งแต่ตอนแรกเนาะเอาไปหมดอ่าพอดี
เอาทำไมเงินนึกว่า
อ่าเนาะ
บ่เอาบ่
เด้อ
อาจจะมือเด้ดอก
อืม
เอาอยู่วะเนี่ยนี่สกเสียสกเสียอยู่บู๊ยตะยานแต่ว่าหนึ่งสองเจ็ดแปดถึงสี่แล้วเฮ้ยเฮ้ยถึงสี่เอ้าหลังสกเสียเนี่ย
เอาเลยเนาะ
กักหกห้ากักโดดหก
ถึงหกไล่มาใส่ถึงสี่
หกหกห้าสอง
หนึ่งหกมาเอาไล่ตรงนี้
อยากอยากเงินอยากเงินเจ้าเจ้าของบ่
บ่
เงินตัวนั้น
อะไรจังวะ
ฮะ
แล้วจะมาขึ้นมาเอา
อยากใส่ถึงสี่อยู่แต่เมื่ออยากนักสี่อยู่นะเอาแต่ของเจ้าน่ะตัวเองบ่หรอกสองก่อนอะ
อืม
เอาเปิด สารไข่ฟง
บางหนึ่งไม่หลอกอย่างมึงนะ
ออกหกสองสอง
นั่นแหละ
ไปได้เล่นหกหาสองมึงอย่าหลอกเลยเต็มเต็มเครื่องเลยใช่ไหม
เรียบร้อย
อืม
เต็มคาราเบลซ้ำ
เต็มเครื่องแล้วเดี๋ยวจะมือขีดตัว บ่อยู่จักก่อนวะ
มีแต่เอี่ยว
โอ้มีแต่เอี่ยว
กองเจกลิงอยู่
ตายหูเพี้ยนน่ะล่ะ
วันสุดท้ายแล้ว
มีแต่เอี่ยวกับเอี่ยว。